ครับผมสวัสดีครับผม มาชมง่ามหนังสติ๊กไม้พยูงนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับผม ซื้อเก็บสะสมก็ได้ใช้งานก็ดีนะครับ หลายแบบหลายรูปทรงนะครับผม เป็นไม้มงคลนะครับ ชมง่ามแรกกันนะครับผม ตัวนี้เป็นพยูงดำนะครับ พยูงดำสวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะครับผม เป็นพยูงดำนะครับ ติดแดงมานิดหน่อยครับตรงนี้สีแดงๆ ตัวนี้เป็นพยูงดำลายไฟนะครับ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ สวยงาม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ตามป้ายนี้เลยนะครับผม Facebook ก็คมกฤษตั๋วประโคนนะครับ เบอร์โทรก็ 0632360833 นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ชื่นชอบแบบไหนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม หลายช่องทางนะครับ เป็นหนังสติ๊กไม้พยูงไม้มงคลนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ชอบแบบไหนก็ <coughs> ตัวนี้ตูดมดนะครับ เป็นไม้พยูงนะครับ เป็นทรงตูดมดนะครับแบบนี้ สวยงามลายสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนินะครับผม ครับ ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับผม สะสมก็ดีนะครับ แบบนี้เขาเรียกพยุงปุ่มนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ชื่นชอบแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ตามป้ายนี้เลยนะครับ คมกฤษตั๋วประโคนนะครับผม Facebook เบอร์โทรก็ 0632360833 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เช่นกันนะครับผม สนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นไม้พยูงนะครับ ไม้พยูงสวยงามมากๆเลยนะครับ ทรงตูดมดนะครับ ตัวนี้เป็นทรงตูดหมึกนะครับ พยูงดำล้วนนะครับ สวยงาม ตัวนี้ก็เป็นดำลายไฟนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นทรงไทยๆนะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ ชื่นชอบแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับ มีแต่งามไม้พยูงนะครับ สอบถามเข้ามาเยอะๆนะครับผม ราคาแต่ละง่ามไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปทรงและลายไม้นะครับทำยากทำง่ายนะครับผม รับประกันความสวยทุกง่ามนะครับ เป็นง่ามไม้พยูงไม้มงคลนะครับ ผอมๆเรียวๆก็มีนะครับ สวยงาม ทรงไทยๆนะครับ เป็นพยูงดำลายไฟนะครับตัวนี้ ก็สวยงามนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับผม ตามป้ายนี้เลยนะครับ คมกริชสัวประโคนนะครับผม Facebook เบอร์โทรก็ 0632360833 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับผม ทักถาม รายละเอียดได้นะครับ ส่งไทยๆนะครับผมลายไม้สวยๆนะครับ ไม้พยูงไม้มงคลนะครับผม ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับผมสะสมก็ดีนะครับ ใช้งานก็ได้ครับ สวยงาม โอเคนะครับผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม